เอาสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามทั้งช่องลูกสาวนายฮ้อยร้อยเอ็ดทุกท่านทุกคนนะครับ พบกันคลิปนี้ผมทีมงานลูกสาวนายฮ้อยนำพาพี่น้องผู้ติดตาม มาเอาวัวไปเลี้ยงได้อครับ พี่น้องคลิปนี้ ครับมีสองโตสองสาว เป็นที่ต้นนาพี่น้องตอนนี้นะครับ ส่วนราคานะครับเดี๋ยวดิพาพี่น้องเขาไปสอบถามน้องแนนเพิ่นว่าน้องแนนเพิ่นที่เปิดไป รายละเท่าไหร่นะครับอ่ะบ่เป็นการเสียเวลาครับไปทักทายน้องแนนเพิ่นจักหน่อยสวัสดีครับน้องแนนครับ
สวัสดีจ้า
มีสองตัวเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะมื้อนี้สิมาหาเจ้าของให้ได้เลยจ้ะ
ครับ
ราคานี่ต้องไปเลยแล้วก็ให้เจ้าของได้เลยล่ะ
ครับเมื่อหันไปไหนก่อนน้องแนน
ก็มันไกลแน่
ครับ
แล้วก็ อยากเปิดรถลงให้พี่น้องเอาไปเลี้ยงอีหลีจ้ะมันงามอีหลีคู่นี่
แต่ว่าก็มีพี่น้องเพิ่นอยากได้อยู่เนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่ามันไกล
มันไปบ่ได้เนาะ
แม่น
เพราะว่าเฮาก็
ขอใกล้ๆราคาที่ขายได้เลยบัดนี้
ครับเมื่อหันมันก็ติดโรคติดหยังนำ
แม่น
มันก็เลยขนส่งกันบ่ได้
จ้ะ
นะครับพี่น้องก็ ขอให้พี่น้องอยู่ใกล้ๆเนาะรัศมีใกล้ๆบ่ไกลจากโรงเรียน
แม่น รอบนี้สิลดลงหลายจ้ะ
ครับ
เอาเจ้าของให้ได้เลย
นะครับเอาถ้าพี่น้องเห็นงัวแล้วอยากได้ไปเลี้ยงสามารถโทรมาได้เบอร์ใดครับตรงนี้ครับ
เบอร์โทรกับ 080 969 4817จ้ะ
ถ้าพี่น้องเขาอยากเขามาเบิ่งอยู่หน้าคอกหน้าฟาร์มนี่ฟาร์มเขาตั้งอยู่บ้านไหนน้องแนน
บ้านโปโลตำบลดอนโองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ เฟซบุ๊กกับปากกาสิทธิ์ภักดีโชติภักดีโชติภาษาไทยจ้ะ
Facebook เดี๋ยวทีมงานลูกสาวได้ห้อยขึ้นไปให้อยู่หน้าจอนะครับ พี่น้องตอนนี้ละนะครับพี่น้องก็กดเบอร์ไปเลย ยันบ่ทันเนาะน้องแนนนะ
แม่นเร็วเลยคู่นี่งาม
เร็วเลยนะครับคู่นี้เอาบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องไปเบิ่งงัวนำกันเลยครับเอานำพาพี่น้องเขานะครับเขาเบิ่งงัวพี่น้องเขาบ้านนี่เขาไปเบิ่งใกล้ๆนะครับมีสองตัว สองตัวนี้นะครับ ตรงนี้ต้องจับประวัติบ่ประวัติบ่ฮู้เลยเนาะ
บ่จ้ะ จ้ะ
นะครับความสูงน้องเพิ่นนี่ประมาณเท่าไหร่น้องแนนนี่
130ได้แล้วจ้ะ
ประมาณ130เนาะ
แม่นจ้ะ
บ่ถึงก็ยังหน่อยแล้วเนาะ
แม่นแม่นบ่ถึงกระลุดเนาะ
ครับผมเอาบัดนี้อายุเดี๋ยวครับตรงนี้สองตัวนี้เฉลี่ยเลยครับ
8 เดือนจ้ะ
อายุประมาณ8 เดือน
แม่น8 เดือน
ครับผม
ถ้าบ่กลัวแล้วเด้อ8 เดือนกลัวแล้วมันบ่หยอแล้วล่ะ
ครับ
8 เดือนแล้วจ้ะ
แต่ว่าน้องแนนจะซื้อคุ้มใส่ให้บ่คือจังไดนี่
ใส่จ้ะใส่เมาให้
ถ้าพี่น้องเขาอันซื้อไปเดี๋ยวน้องแนนสิซื้อคุ้มใส่ให้เนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับ
เพราะว่าหนึ่งล่ะมันก็ต้องขึ้นรถนำจังซี่แหม
ครับ ก็ต้องใส่คุ้มขึ้นรถเนาะ
แม่น
เพราะว่าน้องเพิ่นยังสิไปได้มาได้ครับพี่น้องเขา
ไปได้แม่น
นะครับหรือว่าพี่น้องซื้อไปแล้วว่าโอ้ใส่คุ้มว่างามอยากจะแทงดังก็แทงได้
แม่นเฮ็ดได้
เพราะว่าน้องเพิ่นอายุหลายแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะเข้าไปเบิ่งไกลๆกันทีมงานลูกสาวในห้องที่ถามให้ราคาให้พี่น้องเลยนะครับน้องแนนเปิดไว้หลายปานไหนครับคู่นี้
จ้ะ เปิดไว้19จ้ะ19,000จ้ะรายละ9,500จ้ะ
19,000 บาท
จ้ะลดเยอะ
เอาเลยครับ
แล้วหาเจ้าของที่แบบ มักของงามเลยจ้ะงามมิลีคู่นี่
ครับ19,000ด้วยครับพี่น้องเฉลี่ยแล้วตกตัวละ
9,500จ้ะ
9,500ครับพี่น้องราคานี่ก็ยังพูดคุยแล้วก็ต่อรองได้เนาะน้องแนนเนาะ
กะเล็กน้อยจ้ะเพราะว่ามันเปิดราคาถอยแล้วจ้ะ
ครับ
ถอยให้สุดๆไปเลี้ยงแล้วจ้ะ แมน
ราคาเบียดทุนเลย
แมนเพราะว่าเลี้ยงให้ก็หลายมื้อโดนแล้วจ้ะ
ครับผมอ๋อนะครับพี่น้องเขาฟังบ่ผิดเด้อ19,000นะครับ
แมน
โอ้เขามาต่อรองกันน้องแนนเพิ่นได้นะครับการขนส่งเขาก็ น่าจะส่งฟรี100 โลบ่คือจังได
แมน 100 โลจ้ะรอบนี้
ช่วงนี้จะ100 โลเนาะน้องแนน
แมน
เอานะครับส่งฟรีประมาณ100 โล
เอาเป็นไลฟ์ละตัวเพิ่นเบิ่ง
ครับผม
ทีละตัวเจ้าตัวใด
เอาเบิ่งทีละตัวครับเขาเบิ่งตัวไหนก่อนน้องแนน
แมน
ตัวนี้ก่อนเนาะ
แมนตัว สีจำปาจ้ะ
ตัวนี้สีจำปาน้องแนนวายนะครับตัวนี้น้องเพิ่นก็คือตัวที่
แมน หัวแตก
หัวแตกเด้อพี่น้อง
เศร้าแล้ว
ตอนนี้ก็ จะตื่นขึ้นมาแล้วเนาะ
จ้ะเศร้าอยากดื้อพร้อม
บ่ดื้อแล้วเนาะ
แมน ย่างน้ำต่อยๆ
ครับ
ถือกินหมกม่วงนี่เห็นไหม ถือกินหมกม่วงน้ำเฮานี่ติดใจ
นะครับลำยาวเด้อพี่น้องแข้งขาใหญ่หางหนาดีเนาะ
เมื่อเขาถือกินหมกม่วงจ้ะตัวนี้งาม
น้ำล่างก็งาม น้ำล่างก็งามครับพี่น้องเขา
มาพี่มา มาดูมา
ขออภัยหลายพี่น้องเสียงทีมงานลูกสาวหอยอาจจะเป็นที่แหบๆจักหน่อยนะครับ นี่ประมาณนี้ครับพี่น้องโอ้เป็นเตาน้องเนี่ยเนาะ
จ้ะงามหนาบามัน
ใส่ ผมเข้าไปนี่ก็สิ
จ้ะ
เป็นสาวเลยที่บ้านนี่
แมน
เดี๋ยวสิพาพี่น้องเขาเบิ่งท้ายนะครับตัวนี้เครื่องน้องเป็นเครื่อง
ดำดำไหลจ้ะก็ถือว่าบดจ้ะ
ครับ เดี๋ยวเบิ่งท้ายได้พี่น้องเขา เห็นบ่
มาพี่มาพี่หนูมา
น้องคุณหย่อซิอันนั้นพี่น้องเขา
มา นี่มา
ย่างไป ย่างละเอาย่างน้ำหนองเนี่ยเลยตัวนี้ นี่ท้ายครับพี่น้อง กระดำหลายก็แดงเลยพี่น้อง
แม่นจ้ะดำ
นะครับเบิ่งตัวนั้นบัดทีพี่น้องเขา นะครับตัวนี้ดำปื้อเลยเครื่อง
จ้ะตัวนี้เคียงครบแต่ว่าขอลายหน่อยนึง
ย่างนี่เนาะมีคอลายจักหน่อย
จ้ะ ขอลายเล็กหน่อย
ทุกตัวอยู่นี่น้องแนนกับประกันตำนี้ไว้เนาะ
แม่น
นะครับพวก
อู้บ่เอาจังซี่ไปเลี้ยงสาวจังไดเนาะ
ครับเฉลี่ยแล้วก็ตัวละ 9,500
มึงเนี่ย จ้ะ น้องเขาอยู่น้ำกันเลยจ้ะ
โอ้
ไปเรื่องซองเลยล่ะนี่
ถ้าแยกก็คือสิยากเนาะเพราะว่า
แม่น
แต่ขนาดน้องแนนแยกออกจากคอกนี่ก็
หัวแตก
ยังหัวแตกซ้ำนี่แหละพี่น้องบูคอก
ถ้าแยกไปหมองอื่นย่านขาหักอยู่
<laughs> นะครับขนาดแยกไปใกล้ๆกันนี่
ไอ้หนู
ก็ยังบูคอกออกมาพี่น้องเขา
เบิ่งเนี่ยอู้ตะเลี่ยงเนาะ
นะครับ
อ้วนหางลามดี
หน้าที่นางนี่มีคอลายด้วยพี่น้องเขา
แมน
ที่หลาหน่อยมีคอลาย
แต่ว่าเราเฉิดดีนั่น
ครับ
หน้ายาวหูสั่น ก็เป็นบาบันมาหลายแล้วล่ะ
เอา ครับทุกตัวสองตัวนี่ข้าวดีทุกตัวเนาะ
แมนแมนจ้ะ
นะครับอนาคตนี่ก็สิเบิกเบินเลยแหละพี่น้องเขา
แมนบ่ซ้ำนี่ดอก
ครับ ใส่หัวหานเข้าไปนี่ว้าย ไปองค์ลงขึ้นแล้วพี่น้องสนุกวงสวรรค์ นะครับเอาย้ำราคาได้บาทได้ครับตรงนี้ครับ
19,000จ้า
19,000 บาทครับพี่น้อง
จ้า
ต่อรองได้เล็กน้อย
จ้า
นะครับการขนส่งตรงนี้มาขอรัศมีจัก100 โลสไป
100 โลรอบนี้ลดหลายด้วยจ้ะลดให้ไปเลี้ยงอีหลีเลยลดพิเศษไปเลยเป็นโปรเลยก็ได้จ้ะ
<laughs>
คู่นี่
ครับผม
เบิ่งเนี่ยเป็นตะเลี่ยง
เจ้าหูเสียงเลยโอ้นางนี่ต่าง นาอัศจรรย์เลยเนาะ ต่างดีพี่น้องเขา ก็ดีทุกตัวละ
แม่นเพิ่นนี่งามเพิ่น
ครับ
สูงขาวยาวเพิ่นนี่
ก็ฮู้จับได้บายได้ทุกตัว
โอ้
แต่ว่าทีมงานลูกสาวนายฮ้อยเบิ่งแล้วน่าจะแยกกันออกยากเนาะ เพราะว่าน้องเพิ่นนี่สิติดกันเลยพี่น้อง
<laughs> มันอยู่คอกเดียวกันละแม่เขาก็เป็นอันนี้นำกันเลยก็จะปล่อยใส่กันไหมล่ะ
ครับ ไงบ่แม่เพิ่นน้องแนน
แม่นใหญ่148จ้ะ แล้วงัวเพิ่นบ่ใครจับบ่ใครเล่นลูกมันแหม
148
แต่ว่ามันก็บ่ได้ถือว่าแคะเด้บ่ได้ถือนี่แต่ว่า
ครับ
เว้าเรื่องว่างัวบ่เล่นนี่ส่ำนี้นี่คักแล้วเดะนี่
ถือว่าหูเลยเนาะ
แม่นฮู้คัก
พี่น้องแข้งขาก็ดี นมก็สี่ทุกตัวแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
แล้วมื้อนี้น้องแนนเพิ่นก็สิเช็คมาให้แล้วครับพี่น้อง นะครับถ้ามีหม้องใดน้องแนนเพิ่นก็สิแจ้ง
มักหางล่ามดีงัวสองตัวนี่
ครับ เอา19,000ครับพี่น้องเฮาโทรเข้ามาต่อรองนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกับทีมงานลูกสาวนายฮ้อยขึ้นไปให้แล้วอยู่มุมจอ ครับ เป็นยังไง
งามบ่งามเนาะ
งามงาม
งามงาม
ครับโอ้ขึ้นเอาเลยพี่น้อง
การันตีเลยว่างามคู่นี่
ตัวละ9,500
แม่น
ครับยังต่อรองกันได้อีกอยู่เอาฝากเบอร์ไว้กันหน่อยน้องแนน
เบอร์โทรกับ080 080 969 4817จ้ะ
ครับ
Facebook กะประกาศสิทธิ์ภักดีโชติภาษาไทยจ้ะแล้วก็บ้านโปโลตำบลดอนโองอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดจ้ะ
เอานะครับพี่น้องเขา
โทรมาเล่นมาพูดคุยนำก็ได้เด้อผู้ใดที่ติดตามบางคนเพิ่นก็โทรมาว่าติดตามให้ดีใจว่า
ครับ ครับ
เปิดคลิปกันก็ เปิดแบบน่ารักกันเองจังซี่จ้ะ
บนบ้านเนาะ
แม่นเมื่อวานก็ไปเล่นนำอีแม่อยู่อั่น หยังก็ฮึ
อยู่สี
อยู่เสจ้ะเพิ่นก็ดีใจเพิ่นให้ไปเบิ่งควายให้
ครับ
ควายเพิ่นก็มีแต่ตัวงามๆ
แต่ว่า
แต่บ่มีเงินซื้อเพิ่น
ก็ต้องรอก่อนเนาะ
แม่น
ก็นัดมือนัดเว้นกันแล้วล่ะพี่น้อง นะครับเอานะครับประมาณนี้มีอยู่2ตัว เขาถ่ายในขอด้วยพี่น้องเขาอาจจะถ้ารายละเอียดบ่ครบก็ยังโทรมาขอกับน้องแนนได้ไหมเนาะน้องแนนเนาะ
ค่ะ
รายละเอียดใหม่ทีนะครับ เพราะว่าทีมงานลูกสาวหอยกับเสียงเสียงแหบพี่น้องวะนะครับเป็นแหบเอ้านะครับมี2ตัวซ้ำนี่ ก็น่าจะอีกบ่โดนหรอกพี่น้องเดี๋ยวก็ขนส่งกันได้ไกลแล้วเนาะน้องแนนเนาะ
แม่น
ก็รอจังหน่อยนะครับอดใจไว้พี่น้องนะครับผู้อยู่ทางไกล ครับเอ้า
เบิ่งให้แหน่งามพูนโอ้นี่หันหน้า
หัวงามคู่พี่น้องเขา
หนู เฮ้ยอะ อ่าน
งามเลยได้คู่นี้ก็พอละ
หนูมา เร็วๆๆๆเข้ามาพี่
โอ้ยยกเทเลอร์เลยหุ่นเพิ่นนั่น นะครับ เอานะครับเขาจะว่ากันไหมเนาะแนนเนาะคลิปนี้ผมทีมงานลูกสาวได้ห้อยนะครับของกระโดดแดงกับสิลาพี่ลาน้องเลยคลิปหน้าจะว่ากันใหม่คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า